เมื่อเสียงหัวใจดังยิ่งกว่าคำพูด สวัสดีครับเพื่อนๆ นิดนึงก่อนนอนวันนี้ อยากชวนเพื่อนๆ มาฟังเรื่องราวของเด็กชายขี้แกล้ง ที่กำลังจะได้รับบทเรียน ในเรื่องเล่าแสนอบอุ่นชื่อ ต้นไม้แห่งคำขอโทษ ปิงปอง เด็กชายแสนซน คนชอบแกล้ง เหยื่อของเขา คือเพื่อนๆ และสัตว์ตัวเล็กๆ เขาชอบตะโกนเสียงดังจนลูกแมวตกใจ เขย่ากรงนกจนเละเทะไปหมด
หยุดเดี๋ยวนี้นะลูก
แม่ของปิงปองมักจะตักเตือนเขาอยู่ตลอด แต่ปิงปองไม่เคยใส่ใจ กลางดึกคืนหนึ่ง ปิงปองแอบออกจากบ้าน เขาแกล้งจับลูกกบในสวน จู่ๆผิวน้ำก็สั่นเป็นคลื่น เงาดำขนาดมหึมา ค่อยๆโผล่ขึ้นจากบ่อน้ำ
กกกบ กบยักษ์ช่วยด้วย
ยังไม่ทันพูดจบ กบยักษ์ก็อ้าปาก แล้วกลืนเขาลงไปทั้งตัว
อ้า
เมื่อลืมตาอีกครั้ง ปิงปองอยู่ในอาณาจักรที่เป็นอาณาจักรต้องห้าม เขาถูกล้อมด้วยสัตว์ตัวเล็กและตัวใหญ่ ปิงปองตกใจกลัว จนร้องไห้ออกมา แต่กลับไม่มีเสียง และพูดไม่ได้ สัตว์พวกนั้นเดินวนรอบๆตัวเขาอย่างช้าๆ เขาถูกสัตว์เหล่านั้นพาไปยังศาลาแห่งหนึ่งที่อยู่กลางอาณาจักร ที่ป้ายหน้าประตูเขียนว่า ศูนย์เรียนรู้การใส่ใจ ที่นั่นเขาพบกับกบยักษ์ เจ้ากบบอกว่าเขาต้องรับโทษที่ตัวเขาก่อขึ้น เจ้าเด็กน้อย เจ้าต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เจ้าก่อขึ้น กบยักษ์พูด ทันใดนั้น พื้นที่ปิงปองยืนอยู่ก็เปิดออก เขาตกใจและตกลงไปในกรงนกที่เขาเคยแกล้ง เสียงกบยักษ์ดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าต้องทำความสะอาดรังนกที่เจ้าทำเลอะเทอะเอาไว้ ปิงปองไม่อยากทำ แต่พอเขามองไปรอบๆ เขาก็พบคุณนกที่กำลังนั่งร้องไห้อยู่ ปิงปองรู้สึกผิดขึ้นมาทันที เขารีบเก็บกวาดกรงนกในทันที เขาใช้เวลาอยู่นานกว่ากรงนกจะสะอาด ปิงปองพยายามจะเข้าไปขอโทษคุณนก แต่พื้นก็เปิดออกอีกครั้ง เขาตกลงไปในลังกระดาษที่มีลูกแมวกำลังตัวสั่นจากความกลัว เขาทำอะไรไม่ถูก
กลัวเหรอลูก ไม่ต้องกลัวนะ แม่จะกอดลูกเอาไว้
เสียงของแม่ทำให้ปิงปองคิดได้ เขาเดินตรงไปหาลูกแมว แล้วกอดเธอเอาไว้อย่างอ่อนโยน ลูกแมวค่อยๆสงบลง เธอสัมผัสได้ถึงความจริงใจจากเด็กชาย ปิงปองเริ่มเรียนรู้อะไรบางอย่าง ในใจของเขารู้สึกถึงความกลัว ความเหงา ความเศร้า แต่ลึกๆลงไป เขาแค่รู้สึกผิด ในคืนนั้น เขาเหนื่อยจนเผลอหลับไปใต้ต้นไม้ต้นใหญ่ ต้นไม้ค่อยๆเปล่งแสงประกายระยิบระยับ ปิงปองคิดถึงคุณแม่ จนร้องไห้ออกมา แม้จะไม่มีเสียงก็ตาม แต่สัตว์ทุกตัวสัมผัสได้ถึงความเศร้าของเขา พวกมันค่อยๆล้อมวงเข้ามา คุณนก ลูบหัวเด็กชายเบาๆ ลูกแมวเข้ามาซุกที่แขนของปิงปอง แสงจากต้นไม้ค่อยๆสว่างขึ้นเรื่อยๆ จนแผ่ขยายไปทั่วอาณาจักร ขอโทษนะ เสียงของปิงปองดังขึ้น แต่มันไม่ใช่คำพูด มันเป็นเสียงที่ตรงมาจากหัวใจ ถึงเวลากลับบ้านแล้วเด็กน้อย เจ้ากบยักษ์พูดอย่างอ่อนโยน ปิงปองถูกพาตัวกลับบ้าน ผ่านม่านหมอกบางเบาใต้ดวงจันทร์ ปิงปองตื่นขึ้นบนเตียงที่คุ้นเคย เขาจำทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้ และเชื่อจริงๆว่ามันไม่ใช่ความฝัน นับจากนั้น ปิงปองก็ปรับปรุงตัว เขาเริ่มทำความสะอาดกรงนกกับคุณพ่อ วางชามอาหารเล็กๆ เอาไว้ให้กับแมวจรจัด และลูบหัวสุนัขทุกตัวที่เขารู้จัก ปิงปองเริ่มพูดน้อยลง และสังเกตมากขึ้น เพื่อนๆ เริ่มชอบเล่นกับเขา และสัตว์ต่างๆเองก็ชอบเขามากขึ้นด้วย วันหนึ่ง เขาเล่าเรื่องอาณาจักรต้องห้าม ให้กับพ่อและแม่ได้ฟัง พ่อกับแม่ยิ้ม เพราะเวลาปิงปองพูดถึงเรื่องนี้ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความจริงใจ ปิงปองวาดภาพต้นไม้ใหญ่เรืองแสงลงในสมุด และตั้งชื่อให้กับมันว่า ต้นไม้แห่งคำขอโทษ
ฉันจะไม่ทำร้ายใคร หรือสัตว์ตัวไหนอีกแล้วล่ะ แต่ถ้าหากฉันเผลอทำพลาดไป ฉันจะขอโทษอย่างจริงใจ
จู่ๆ ปิงปองได้ยินเสียงฝีเท้าบนหลังคา เขาเงยหน้ามองตามเสียงนั้นไป มองตามจนเสียงนั้นจบลงที่หน้าต่าง บนหน้าต่างบ้านของเขามีใบไม้รูปหัวใจติดอยู่ เขายิ้ม
ขอบคุณนะครับ
คืนนั้นในความฝันของเขา ปิงปองนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ กับเหล่าสัตว์แสนน่ารักทุกตัว เมื่อเราใส่ใจความรู้สึกของคนรอบข้าง พวกเขาก็จะใส่ใจความรู้สึกของเราเช่นกัน เพื่อนๆเองก็อย่าลืมใส่ใจความรู้สึกของคนที่เพื่อนๆรักด้วยนะครับ นิดนึงก่อนนอนวันนี้จบลงแล้ว คืนนี้หลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับเพื่อนๆ